โอละนอ ละอ้วนส่วนเอ้ยแก้มน้องอ้วนส่วน อ้วนส่วนแก้มหมอลำฝ่ายหญิงละเป็นสีอ้วนส่วน แล้วเพิ่นว่าผู้หญิงนอนหงายผู้ชายนอนเต็งบ่จักเด้งจักฮอนอ่อนซ้อนเด้ โอละนอ นวลเอ๋ย ละแม่นว่าเด้อนาง ฟังเด้อแปงคำแป้งแปงปน ฟังเด้อแปงละคำแป้งแปงปน พี่สิเล่าแต่ต้นเมืองบ้านบ่พี่ไซ บ้านของอ้ายให้เจ้าจื่อจำเอา ภูมิลำเนาของผมอยู่ทุกวันเดี๋ยวนี้ มีนามเอิ้นละเบาน้อยเป็นชื่อ มีนามเอิ้นละเบาน้อยเป็นชื่อ คือบ้านแพดอกน้องตำบลตั้งจื่อเอา เอา คูเมืองนั่นละเจ้าเขาเอิ้นว่าอำเภอ ขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์ให้จื่อจำเอาไว้ คันจะไปทางนั้นให้ไปยามถามข่าว ไปแวะกินข้าวน้ำยามยื้อย่องกัน บ้านพี่นั้นติดฝายริมถนน บ้านพี่นั้นติดฝายริมถนน พี่เป็นคนทำนาปลูกมันสวนอ้อย มองดูอ้ายละผิวดำปานถ่าน มองดูอ้ายละผิวดำปานถ่าน หาทำงานรับจ้างแลงเช้าบ่เซายาม มื้อเช้าก็ออกท่งลงนายาม มื้อเช้าก็ออกท่งลงนาไปหาปูหาปลาอยู่หนองคลองน้ำ คลองน้ำตามภาษาคนไฮ่ คนไฮ่ละทำไปทุกอย่าง คนไฮ่ละทำไปทุกอย่าง เนี่ยบ่มีอยู่ซ้อนไอ้นอนแหล่งเป่าแปนโค้ง เขตค่ายละกำฝ่ายคูเมือง โค้งเขตค่ายละกำฝ่ายคูเมือง คนได้พากันลือจนชื่อเสียงดังก้อง การลำลองละมาเด้อไผสิเก่ง การลำลองมาเด้อไผสิเก่ง คันแม่นสู้บ่ได้สิยอมให้ด่ามา สิยอมให้ด่ามา แม่นว่าเด้อนาง ตกบทฟ้อนหาก้อนมากล่าว ตกบทฟ้อนละหาก้อนมากล่าว ลำบักยาวทั่วไปก็รอให้เพิ่นฟัง สูได้ตังได้มาแข่งลำสิง สูได้ตังได้มาแข่งลำสิง เป็นนักเลงทางลำบ่ต่ำสูงพอดี เอาตี้น้องนางลำคันเก่ง เอาตี้น้องนางลำคันเก่ง เป็นนักเลงใหญ่แล้วมาขันเข้าใส่กัน หมอแคนจันละเสียงแคนให้แน่ หมอแคนจันละเสียงแคนให้แน่ สิพาหมออันนี้เราเต้นใส่ลำ ลำวงละประสงค์หาเจ้า รำวงละประสงค์หาเจ้า ละข้อยอยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟน แดงๆ ละของเจ้านั้นนา แดงๆ ละของเจ้านั้นนา จะสะแพงไรนาทอได้ราคา ไปหาละติดหูติดแข้ง ไปหาละติดหูติดแข้ง ว่าแต่เพิ่นมีแฮงเนาะผู้สาวเราเฒ่า เอาตี้น้องนางลำคันจริง เอาตี้น้องนางลำคันจริง เป็นนักเลงแน่แล้วมาขันเข้าใส่กัน มาขันเข้าใส่กัน เอา จูไว้ก่อนพี่หมอแคน เอาส่ำนี้ละ หมอลำสมัครเล่น